ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมิทรงโปรดเป็นมิ่งขวัญ ผองชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน ทะจอมขวัญปกเกล้าชาวประชา ปวงข้าบาทน้อมประนมก้มลงกราบ แทบพระบาท แห่งองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์เจ้าจอมราชา เหล่าพระศกทั่วล่าขอถวายพระพรชัย ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา เทพทั่วล่าถวายพระพรพระทรงศรี เฉลิมพระยศ เกียรติคุณ องค์จักรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม